ทักทายมนต์มิตรสหายทุกคนนะครับ วันนี้ก็แกงเผ็ดนะฮะ มีฟักทอง มีซุกินี่ แล้วก็มีมะเขือด้วยนะครับผม สองสามอย่าง โรยพริกหน่อยให้สวยนะครับผม ใส่กะทินะฮะ กับพริกแกงเผ็ดแค่นั้นสำเร็จรูปนะฮะ เดี๋ยวก็ใส่ตัวนี้ครับผม โหระพาเยอะหน่อย ให้มันหอมนะฮะ รอผักสุกครับผมตอนนี้ มะเขือคงสุกละ ใส่ก่อนเพื่อนนะฮะ อย่างอื่นอีกสัก 5 นาทีนี่ก็คงได้แล้วนะ เปิดไฟเร่งสุดแล้วครับ นะฮะ มันก็ใส่ตัวนี้แค่นั้นแหละ รอให้มันสุกนะฮะ จบข่าวเลย เหลืออีกประมาณสัก 3 นาทีนะ เพราะฟักทองก็ไม่นาน ซุกินี่ก็ใส่พอสมควรแล้วครับผม เหลือฟักทองอย่างเดียวใส่ทีหลังนะ คิดได้ทีหลัง มันมีอยู่นะครับผม ก็เลยนะฮะ มันมีที่นี่นะครับผม นะฮะ ลูกหนึ่งก็เลยใส่ไปอีกลูกหนึ่งนะฮะ มันน่าจะอร่อยนะ ฟักทองมันอร่อยอยู่แล้วนะครับผม ฟักทองไม่ต้องนานก็ได้แล้วนะ นะฮะ ลวกก็ยังได้แล้ว แต่ว่าเอามันสุกๆหน่อยก็คงจะเวิร์กอยู่นะ เหลืออีกสัก 2 นาทีอะไรต่างๆได้แล้วครับผม นะฮะ จบข่าวแล้ว เหลืออีกนิดหน่อยนะฮะ กลัวไม่สุก ฟักทอง ชิมแล้วครับผม อร่อยน่าดูฮะ ใส่น้ำปลา ใส่รสดีนิดหน่อย เดี๋ยวนี้ก็เตรียมนะฮะ เตรียมใส่ตัวนี้ก็จบแล้วเนี่ย ใส่เยอะเลยนะ เนี่ยดูเด็ ไม่ใช่น้อยๆ กำใหญ่ๆเลยนะ หอมตัวนี้แหละครับผม โหระพา นะครับ น่าจะเริ่มได้แล้วล่ะ เพราะว่าฟักทองไม่ได้นานนะฮะ ฟักทองอ่อนๆด้วยนะครับผม ผมว่าผมพอแล้วล่ะ น่าจะพอแล้วนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาอันนี้ใส่เลยครับผม โหระพานะฮะ โหระพาก็จบแล้วครับผม ปิดไฟได้แล้วนะฮะ อร่อยอยู่ตรงนี้แล้วครับผม เอาละ คนแล้วครับผม เนาะ อร่อยแน่นอนครับผม สุกแน่นอนแล้วนะฮะ นะครับผม ตอนแรกจะทำน้อยๆนะ ทำไปทำมาเต็มหม้อเลยนะฮะ ใส่กะทิกระป๋องนะฮะ จบแล้วนะครับผม ให้มันอยู่ในนี่แหละนะฮะ ร้อนเข้าไปในนี่เลย ให้มันสุกไปเลยนะฮะ ผมว่าน่าจะปิดไฟได้แล้วก็จบนะฮะ แล้วก็ให้มันเดือดอยู่นี่นิดหน่อยก็ได้นะฮะ ไม่ต้องไปเปิดอะไรมันละ หรือว่าเอาออกดีกว่าวะ เดี๋ยวค่อยกำลังคิดอยู่นะฮะ เอาไงดี เนาะ หรือว่าออกเลยก็ได้ กลัวมันจะเละเกินนะ มาไว้นี่เลย จบข่าวแล้วนะครับผม มากินด้วยกันนะครับ